ไปนะคะก็มาในเรื่องของการหาค่าสมดุลความร้อนนะคะ ความจริงก็ได้ให้โจทย์ไปแล้วบางส่วนนะแต่ก็ยังมี เด็กๆยังสงสัยอยู่บางข้อนะคะ เดี๋ยววันนี้ก็จะมาให้สูตรการทำง่ายๆนะคะ ในการหาค่าสมดุลความร้อนก็คือให้เราเข้าใจว่า น้ำร้อนผสมกับน้ำเย็น ทีนี้ก็จะได้เป็นสูตรว่า ในส่วนของน้ำร้อนเนี่ยเวลาที่ มีการถ่ายเทความร้อนไปให้น้ำเย็นปริมาณความร้อนก็จะเป็นยังไงคะ ลด ถูกไหมคะส่วนน้ำเย็นเนี่ยเวลาไปผสมกับน้ำร้อนเนี่ย มันก็จะได้รับความร้อนเพิ่มเข้ามานะคะ ทำให้ปริมาณความร้อนเนี่ยเพิ่ม นะคะ ก็คือ มันก็จะได้น้ำอุ่นใช่ไหมถ้าให้เราเข้าใจง่ายๆนะคะ อันนี้ก็คือจะเห็นได้ว่าน้ำร้อนเนี่ยถ่ายเทความร้อนไปให้น้ำเย็น อันนี้ก็เดี๋ยวจะเขียนใหม่นะคะ ก็จะได้มาเป็นสูตรว่า Q ลด เท่ากับ Q เพิ่ม อันนี้คือปริมาณความร้อนที่ลด มันก็จะมีค่าเท่ากับปริมาณความร้อนที่เพิ่มขึ้นนั่นเองนะคะ ทีนี้ จากที่เราได้ศึกษามาแล้วก่อนหน้านี้เนาะถ้าเราเข้าใจเรื่องของการหาปริมาณความร้อนเนี่ยเราจะใช้ค่าของ Q นะคะ ทีนี้สูตรในการหาปริมาณความร้อนกรณีที่อุณหภูมิมันมีการเปลี่ยนแปลงจำได้ไหม อันนี้ทบทวนให้นิดนึงเนาะก็คือสูตร Q เนี่ยมันจะมี Q เท่ากับ ml แล้วก็ Q เท่ากับ mc delta T อันนี้กรณีที่ สถานะเปลี่ยนถูกไหมคะ แต่เราจะใช้สูตรนี้เมื่ออุณหภูมิเปลี่ยน นะคะเพราะฉะนั้นเมื่ออุณหภูมิมันมีการเปลี่ยนแปลงอันนี้ก็ ทบทวนที่มาของสูตรเนาะก็จำเป็นต้องสูตรที่มี mc delta T ก็คือให้จำง่ายๆว่ามันมี delta T เนี่ยก็คืออุณหภูมิที่เปลี่ยนนั่นเองนะคะ ก็จะได้ Q ลด ก็จะเป็น สูตรในการหา Q ฝั่งซ้ายเนี่ยก็จะเป็น M C delta T ฝั่งซ้ายเท่ากับ M C delta T ฝั่งขวา ทีนี้ให้ข้อสังเกตว่า เวลาเราคิดเนี่ยค่า C มันจะเท่ากับ 1 อยู่แล้วถูกไหมคะ เพราะฉะนั้น C เนี่ยเราก็จะตัดครูก็จะตัดทิ้งไปเลยเนาะ ก็จะตัด C ออกนะคะ มันก็จะกลายเป็น
ดูนะ
M delta T เท่ากับ M delta T นะคะทีนี้มันก็เราก็ต้องรู้แล้วว่า M เนี่ยมันคืออะไรนั่นเองคะ M มันก็คือมวล มวลของสาร ถูกไหม มันมีน้ำร้อนกับน้ำเย็น M ฝั่งนี้ควรจะเป็นมวลของน้ำอะไรคะ ถ้า M ฝั่งนี้ก็ต้องเป็นมวลของน้ำร้อนถูกไหม M ฝั่งนี้ก็ต้องเป็นมวลของน้ำเย็นนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะได้ M กูจะห้อย รอคำว่าร้อนไว้เนาะ M ร้อน ทีนี้ เดี๋ยวทีละบรรทัดก่อน แล้วก็เดลต้า T เท่ากับ M เย็น แล้วก็เดลต้า T ทีนี้เวลาเราคิด เราก็ต้องมาเคลียร์ตัวเนี้ยเดลต้า T เนี่ยนะคะ ก็คือ เดี๋ยวมาทำความเข้าใจ น้ำร้อน น้ำเย็นถูกไหม อันนี้ก็กลายเป็นน้ำผสม นะคะ ปริมาณความร้อนหรือปริมาณความเย็นนะคะ เราจะพูดถึงอุณหภูมินะให้โฟกัสที่อุณหภูมิ ถ้าน้ำร้อนเนี่ยน้ำร้อนอุณหภูมิของน้ำร้อนถ้าเทียบกับอุณหภูมิของน้ำผสมอะไรสูงอะไรอุณหภูมิมากกว่ากัน ก็ต้องเป็นน้ำร้อนถูกไหมคะ แล้วถ้าเอาอุณหภูมิของน้ำผสม เทียบกับอุณหภูมิของน้ำเย็น อะไรอุณหภูมิสูงกว่าคะ ก็จะเป็นอุณหภูมิของน้ำผสมถูกไหม ทีนี้เวลาที่ ไปที่โจทย์แล้ว ลบก่อนนะ เวลาที่เราหาเดลต้า T เนี่ย เราก็ต้องเอา อันนี้น้ำร้อน น้ำผสม แล้วก็น้ำเย็น ในการหาเดลต้า T เนี่ยตัวนี้ เราจะต้องเอา เวลาเราคิดนะคะ เดลต้า T มันก็จะมาจาก อุณหภูมิสูงถูกไหมลบอุณหภูมิ ลบอุณหภูมิต่ำนะคะ ทีนี้อุณหภูมิสูงลบอุณหภูมิต่ำยังไง ก็เอามาเทียบ ถ้าให้ตัวนี้เป็น T ร้อน ใช่ไหมก็คืออุณหภูมิของน้ำร้อนนะคะ T ร้อนตัวนี้ก็เป็น T ผสม ตัวนี้ก็เป็น T เย็น เพราะฉะนั้นเดลต้า T ตัวนี้ครูก็จะแยกออกมานะคะ ในการหาไอ้เท่ากับเนี่ยมันก็คือผสมถูกไหม เดลต้า T แยกออกมาเอา T สูงลบ T ต่ำ ก็จะเป็นโฟกัสที่2อันนี้นะคะ ก็จะเป็น หาสี มันก็จะได้ T ร้อนลบ T ผสมเข้าใจไหมคะ อันนี้ก็จะได้เป็น T ร้อนลบ T ผสมชุดหนึ่งทำไมต้อง T ร้อนอยู่หน้าเพราะว่าอุณหภูมิสูงกว่าไงคะมันก็เลยต้องอยู่หน้า แล้วเดลต้า T ฝั่งนี้ล่ะ เดลต้า T ฝั่งนี้ ก็ต้องเอาสูงลบต่ำถูกไหมก็แยกออกเป็น นี้เครื่องหมายเท่ากับ แยกออกมาเป็น อุณหภูมิของน้ำผสมต้องอุณหภูมิสูงกว่าน้ำเย็น ก็จะเป็น T ผสม ลบ T เย็น ก็เลยแยกออกมาเป็นสูตรนี้อันนี้เป็นสูตรของครูเองเลยนะก็ไม่มีที่ไหน <laughs> นะคะแต่ว่าเอาไปคิดได้จริงนะคะเป็นสูตรที่แบบ Top Secret อันนี้ก็เอ็นดูนะคะเห็นว่า ตั้งใจก็เลยเอามาบางส่วนนะคะ นี้ก็มาสรุปสูตรเนาะ เราก็จะได้สูตร Q ลด เท่ากับ Q เพิ่ม ก็ครูลัดมาที่ M delta T เลยนะ ก็จะเป็น M delta T อันนี้ฝั่งน้ำร้อน เท่ากับ M delta T นี้ฝั่งน้ำเย็นทีนี้ก็มาแยกนะคะ ก็จะได้ ฝั่งนี้ก็เป็น M ร้อน คูณด้วย T ร้อน ลบ T ผสม เท่ากับฝั่งนี้ก็จะเป็นมวล มวลของน้ำเย็น คูณด้วย อันนี้คูณกันนะคะ คูณด้วย T ผสม ลบ T เย็น ได้เป็นสูตรนะคะ ก็เอาสูตรนี้แหละมาคิดนะ นี่ก็คือครอบคลุมจักรวาล <laughs> ครอบคลุมหมดนะคะ โจทย์จะให้หาตัวใดตัวหนึ่งนะคะ เราก็ให้ตัวนั้นเป็นค่า x ไว้นะคะ แล้วเราก็เช็คค่า โจทย์จะให้ m ร้อนมา t ร้อน t ผสม หรือให้ m เย็น t ผสม t เย็นก็แล้วแต่ว่าโจทย์จะกำหนดตัวไหนมานะคะ เดี๋ยวลองไปทำโจทย์กันเนาะ มาดูข้อแรกนะคะ น้ำ10 กรัมที่ 20 องศา ลงในน้ำร้อน 40 กรัมที่ 50 องศา เวลาที่เราดูโจทย์เนี่ยก็ให้เราดูว่า ก็คือให้เราแยกให้ชัดเจนว่าฝั่งไหน อันไหนเป็นน้ำร้อน อันไหนเป็นน้ำเย็นนะคะ คำว่าน้ำร้อนหรือน้ำเย็นเนี่ยเราหมายถึงค่าของตัว m ถูกไหม m ร้อน ที่เราต้องการเช็คก็คือ m ร้อนหรือ m เย็น m เนี่ยมันต้อง ให้วิธีคิดง่ายๆ มันต้องสูตรลงท้ายด้วยอะไรคะ ลงท้ายด้วยกรัม m เย็นก็คือลงท้ายด้วยกรัม ทีนี้มันจะมี นะคะ น้ำ10 กรัมเห็นไหม เช็คหน่วยกรัม ลงในน้ำร้อน อันนี้บอกมาชัดเจนเลยว่า อันนี้เป็นน้ำร้อนแน่นอน <laughs> แน่นอนนะคะ แสดงว่าถ้าอันนี้เป็นน้ำร้อน อันนี้ก็ต้องเป็นน้ำเย็น หรือให้ confirm ก็คือเช็คที่อุณหภูมินะคะ อุณหภูมิของน้ำร้อนมันก็จะต้องสูงกว่าถูกไหม เนี่ยน้ำร้อนมันจะต่อท้ายคำว่าน้ำร้อนเห็นไหมคะ อุณหภูมิ50 แต่น้ำอันนี้อุณหภูมิ20 แสดงว่าในชุดนี้ต้องเป็นชุดของน้ำเย็นแน่นอน <laughs> อันนี้ก็เป็นน้ำร้อนนั่นเองนะคะ เวลาเราคิด ตัวนี้ก็จะได้เป็น 20 องศาเนี่ยก็คืออุณหภูมิ ของอะไรคะ มันมีน้ำร้อนน้ำเย็นหรือน้ำผสม อันนี้ก็ต้องเป็น T ร้อน นะคะเดี๋ยวอันนี้ลบ อันนี้ก็ต้องเป็น เฮ้ยไม่ใช่ อันนี้ก็ต้องเป็น T เย็นถูกไหมมันจะอยู่คู่กับน้ำเย็น T เย็น อันนี้ก็ต้องเป็นอะไรแน่นอน T ร้อน นะคะแต่ให้เข้าใจมากขึ้นเนี่ยก็ให้เรา ลองฝึกวาดรูปนะคะมันจะน้ำร้อน แล้วก็น้ำผสม แล้วก็น้ำเย็น มันก็จะเป็นแบบนี้ถูกไหมโจทย์ให้หาอะไรคะอุณหภูมิสุดท้ายเราต้องเข้าใจว่า คำว่าอุณหภูมิสุดท้ายเนี่ย มันคืออุณหภูมิอะไรนั่นเองอุณหภูมิของน้ำผสม นะคะก็คืออุณหภูมิผสมก็คือ T ผสม นะคะมันก็มีอยู่3อย่าง T ร้อน T เย็น T ผสม ส่วนมวลเนี่ยก็มวลน้ำร้อนน้ำเย็นน้ำผสมเนี่ย ก็6ตัวแปรหาในนี้ค่ะ ทีนี้ก็มาแทนค่าเลยนะคะแทนค่าเดี๋ยวให้จอมันใหญ่เนาะ จาก Q ลดเท่ากับ Q เพิ่ม นะคะ Q ลดเท่ากับ Q เพิ่มก็แปลงสูตรมาเลยจะได้เห็นชัดเจนนะคะ M ร้อนถูกไหม คูณด้วย T ร้อนลบ T ผสม เยอะๆนิดนึงนะแต่ว่าถ้าจำได้สูตรนี้ก็คือง่ายมากนะคะ เท่ากับ M เย็น คูณด้วย T ผสม ลบ T เย็น ฟึบ ก็ทีนี้ก็เป็นการแทนค่าเท่านั้นเองนะคะ ก็มาดูโจทย์ M ร้อนเท่าไหร่คะ M ร้อนเนี่ยก็คือชุดนี้ถูกไหมเท่าไหร่คะ40โน้ตเบาๆ T ร้อนเท่าไหร่ T ร้อน หรือว่าเอา ครูโน้ตไว้ก่อนนะแล้วเดี๋ยวค่อยมาเขียนสวยๆนะคะ T ร้อนก็ต้องเป็น50ถูกไหมคะ T ผสม เป็นสิ่งที่โจทย์ให้หาเราก็เป็น x M เย็น M เย็นก็คืออันนี้ก็คือ10 T ผสมโจทย์ให้หาก็เป็นค่า x นะคะ T เย็นอุณหภูมิของน้ำเย็นนี่20ฟึบเห็นไหมจบ นะคะ ทีนี้ก็เป็นการแทนค่าในสูตรแล้วแก้สมการหาตัวแปร x นะ ก็โน้ตไว้ว่า อย่าลืมนะคะว่า x ที่เราหาเนี่ย x เนี่ยก็คือ T ผสมนั่นเองนะคะ M ร้อนก็จะเป็น40คูณกับ ในวงเล็บนะคะ50ลบ x เท่ากับ10คูณกับในวงเล็บ x ลบ20ฟึบเห็นไหมนะคะก็แทนค่าแต่ละตัวแปรมาได้เลยนะคะ นี่เขียนให้ตรงกันเนาะจะได้เก็ต ทีนี้เราก็ต้องแก้สมการเป็นนะคะ มันมีศูนย์ใช่ไหมตัด มันจะได้ดูสวยนะคะ ทันไหม วิธีการก็คือคูณเข้าไปในวงเล็บเนาะ ฟึบ อันนี้ก็จะเป็น20ขยาย20ลบ 4x นะคะ อันนี้ศูนย์เราตัดเนาะก็จะเป็น4คูณ5ได้20 4คูณ x ก็เป็น 4x นะคะเท่ากับ อันนี้ก็1 1คูณ x ก็ได้ x เครื่องหมายเอามานะคะลบ1คูณ20ก็ได้20เอาตัวเลขกับตัวเลขไว้ด้วยกันแล้วก็ตัวแปรนะคะ ลบ20อันนี้ให้เราเข้าใจว่าหน้าตัวเลขก็คือเครื่องหมายลบ ก็ย้ายมาฝั่งนี้นะคะฟึบ ก็เป็น20บวก20เท่ากับ ทีนี้ อันนี้ก็จะเป็นลบ 4x ก็ย้ายมาเป็นบวก 4x นะคะ เท่ากับ x บวก 4x ก็ตอบเลยเนาะ x เดียวก็เท่ากับ 8 ถูกไหม 40 หาร 5 นะคะ ก็ตอบได้เลย เพราะฉะนั้นค่า x ก็คือ t ผสม t ผสม เท่ากับ 8 องศาเซลเซียสนะคะ ก็คือ T เนี่ยอุณหภูมิหน่วยก็จะเป็นองศา ส่วนพวกมวลเนี่ยหน่วยก็จะเป็นกรัม ได้ไหม นี้เอาไปแบบเข้าใจวิธีการใช้สูตรก่อนนะคะ โอเค แล้วเจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย